วันนี้อยากฟังอะไร ชีวิตที่ล้มเหลว ชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพราะ หลายๆท่าน กำลังคิดกังวลเกี่ยวกับกรรมเก่ามากจนเกินไป แล้วก็เอามาปลอบใจตัวเองว่าชาติที่แล้วน่ะ สงสัยจะต้องทำบาปมาเยอะ ชาตินี้ถึงได้ลำบาก ชาตินี้ถึงได้จน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ดูเหมือนจะเลวร้ายไปหมด บางครั้ง เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะทำวันนี้เพื่ออนาคตได้ กรรมที่เกิดจากการกระทำของเราในชาติที่แล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้ แต่เราสามารถทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้ เพื่อวันข้างหน้า หยุดเถอะค่ะ หยุดกับพฤติกรรมที่เอาแต่โทษตัวเอง โทษดวงชะตาฟ้าดิน โทษสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีต หรือบางทีก็โทษกรรมเก่าของตัวเอง แล้วก็มัวแต่เอาเวลามานั่งหาวิธีแก้กรรม มันอาจจะใช่ ที่บางคนอาจเป็นเพราะกรรมเก่าที่เกินจะแก้ไข เช่นคนที่เกิดมาพิการไม่สมประกอบ หรือคนทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆยังพอให้อภัยได้ แต่กับคนที่เกิดมาแล้วร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่าง อยู่ร่วมกันในสังคมได้ แต่ดันเกิดมาจน แสดงว่าคุณน่ะยังทำมาหากินได้ และยังสามารถที่จะเป็นคนรวย และประสบความสำเร็จได้ ก็ในเมื่อคุณเชื่อเรื่องกรรม รู้อยู่แล้วว่ามันมีผลยังไงกับชีวิต แล้วทำไมในวันนี้ วันที่คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณถึงไม่เพิ่มทวีคุณสู้ สู้เพื่อวันข้างหน้า ทำความดีเพื่อวันข้างหน้า ทำเพื่อให้อนาคตข้างหน้าของคุณดีขึ้น เพื่อไม่ต้องเกิดมาลำบากเหมือนกับชาตินี้ จริงๆแล้วเราออกแบบมันได้ สร้างมันได้ หากชีวิตเกิดมาเพื่อมีความสุข ทำไมไม่วิ่งเข้าหามันล่ะคะ จะทุกข์อยู่ทำไม หากชีวิตเกิดมาเพื่อทำตามความฝัน ทำไมไม่สร้างมันขึ้นมาทำความฝันคนอื่นอยู่ทำไม ออกไปสิคะ ออกไปตามหามัน เชื่อว่าการเดินทางมันมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เราคิดได้หลายๆอย่าง เราเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ ในทัศนะชาวพุทธ อะไรคือสาเหตุของความล้มเหลว หรือความสำเร็จในชีวิตคนเรา การทำอะไรไม่สำเร็จโดยมากมักจะมีมูลเหตุมาจากสองประการหลักๆนี่แหละค่ะ คือ 1. เรื่องกรรมเก่าที่เคยทำมา 2. กรรมใหม่ที่ไม่ค่อยทำไม่ค่อยสร้างให้เกิดให้มีในตัวเอง ทัศนะชาวพุทธเรื่องความล้มเหลว อีกบทความดีๆที่วิเคราะห์ความสำเร็จและความล้มเหลวตามหลักกรรมในพุทธศาสนาได้น่าสนใจ ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่นั้น บอกว่าขึ้นอยู่กับผลของการกระทำหรือบุญที่ทำไว้ตามมาส่งผล ดังนั้นเก่งแต่ไม่เฮงก็เยอะ เฮงแต่ไม่เก่งก็มีมากมาย เรื่องเก่งกับเฮงจึงเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย อะไรคือสาเหตุของความล้มเหลวหรือความสำเร็จในชีวิตคนเราคะ หลายคนนะคะคงเคยสงสัยกันว่าทำไมนะ ชีวิตคนเราถึงไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเลย ทำแทบตายแต่ก็ได้เท่าเดิม หรือทำไปแล้วก็ไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จสักอย่าง จนหลายคนท้อแท้ สิ้นหวัง หันไปพึ่งเหล้ายาปาปิ้ง หรือผู้หญิงยิงเรือเสือโคสาโทเบีย กลายเป็นคนที่รกโลก หรือไม่เอาฐานเอาแต่อย่างใด คือสิ่งที่ไร้สาระ ไม่เอาสิ่งที่มีสาระที่สุดก็ล้มเหลว ผิดกับอีกหลายคน เวลาที่ไปจับงานจับการอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เหมือนดวงจะดีหรือโชคจะช่วย คำถามคือ อะไรที่เป็นเหตุให้เขาเหล่านั้น 1. ล้มเหลว หรือ 2. ประสบความสำเร็จ หลายๆคนถามมา ก็มันมีประโยชน์นะคะ ก็เลยจะลองค้นพระไตรปิฎกมาให้ฟังกัน เป็นทุนเดิมเสริมความรู้ให้กับท่านผู้ฟัง ได้นิดหน่อยก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยจริงไหมคะ ความจริงมีคนก็มาถามเยอะค่ะ แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่หลายคนรู้แล้ว หรือบางเรื่องก็ยากเกินไป แต่ก็ไม่ใช่จะยากเกินไปนะคะ สาเหตุที่ทำให้คนเราล้มเหลว ข้อที่ 1 มูลเหตุมาจากเรื่องของกรรม ข้อนี้เป็นเรื่องที่เบสิกหรือพื้นฐานตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเลย เพราะพระพุทธศาสนานั้นเชื่อเรื่องกรรมตามหลักทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำกรรมดีย่อมส่งผลให้ได้รับสิ่งที่ดีเป็นต้น กรณีการดำเนินชีวิตหรือทำงานแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ที่มีผลมาจากกรรม ก็คือกรรมไม่ดีของเรากำลังให้ผล ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัด ว่าคนทำกรรมไม่ดี ย่อมทำให้ชีวิตมีอุปสรรค และไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ใดมีความตระหนี่ไม่บริจาคทาน เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ทำให้คนยากจน ผู้ใดไม่อ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ทำให้เกิดในตระกูลต่ำ ผู้ใดไม่ชอบแสวงหาความรู้ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ทำให้เป็นคนโง่เขลา ผู้ใดเบียดเบียนสัตว์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ทำให้มีโรคมาก ผู้ใดมักโกรธ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีผิวพรรณทราม หน้าตาไม่สวย ผู้ใดมีใจริษยาผู้อื่น เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้ไม่มีอำนาจวาสนามาก กรรมไม่ดีเหล่านี้ จะให้ผลและก่อให้เกิดอุปสรรคในชีวิตได้ ทำให้ทำกิจการงานใดๆก็ไม่ประสบความสำเร็จ 2. ขาดพลังกายและพลังใจ คนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ก็มักจะเป็นคนที่ขาดสิ่งที่ก่อให้เกิดกำลังกายและกำลังใจที่ดี หรือขาดแรงจูงใจในการทำงาน พระพุทธองค์ทรงระบุว่า คนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะขาดสิ่งที่ก่อให้เกิดกำลังกายและกำลังใจ 5 ประการนี้ 1. ขาดความเชื่อมั่น คนเราค่ะ เวลาทำอะไรแล้ว ไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งนั้นแล้ว ก็ประสบความสำเร็จยาก แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็ทำไม่ได้ 2. ขาดความละอาย คือเป็นคนที่ไม่ละอายในการทำชั่ว ในการทำงานมักโกง เช่นการค้าขายก็เอาเปรียบลูกค้า 3. ขาดความเกรงหรือกลัวที่จะทำชั่ว คือขาดความยับยั้งชั่งใจในการทำชั่ว คือเป็นคนเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง ลงทุนน้อยๆ แต่จะเอากำไรเยอะๆ จึงต้องโกงสารพัด ความชั่วในระยะยาว ไม่เคยให้คุณกับใครค่ะ ข้อ 4 ขาดความขยันหมั่นเพียร คือเมื่อไม่มีความเชื่อมั่นและทำชั่วได้ทุกอย่าง ที่สุดจะนำมาสู่การเป็นคนขี้เกียจ ไม่ขยันหมั่นเพียรหนักไม่เอาเบาไม่สู้ แค่นี้ก็ไปไม่รอด 5. ขาดสติปัญญา คือการไม่มีความคิดในทางสร้างสรรค์ตัดสินปัญหาต่างๆไม่ได้ ไม่มีจุดยืนในการทำงาน ไหลไปตามกระแสโลก ขายของ1วันหยุด3วัน ชาติหน้าก็ไม่ร่ำรวย แบบนี้ หากข้อนี้เรียกว่าพละห้า มูลเหตุของการทำมาค้าไม่ขึ้นหรือทำอะไรไม่สำเร็จ โดยมาก มักจะมีมูลเหตุมาจาก2ประการหลักๆนี้แหละค่ะ คือ 1 เรื่องของกรรมเก่าที่เคยทำมา และ 2 กรรมใหม่ที่ไม่ค่อยทำไม่ค่อยสร้าง ให้เกิดให้มีในตัวเอง ส่วนมูลเหตุที่ทำให้ประสบความสำเร็จนั้น ก็มีสิ่งพิจารณาที่อยู่ตรงข้ามกับความล้มเหลว ทั้ง2ประการที่กล่าวมาแล้วค่ะ ทางแก้ไขความล้มเหลวในชีวิต 1. ทำกรรมดี คือให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา เพื่อลดทอนกรรมเก่าและเสริมสร้างกรรมใหม่ ที่จะมีขึ้นจากการลงมือทำความดีของเรา และ 2. สร้างกรรมใหม่ ด้วยการสร้างมูลเหตุแห่งพลังกายพลังใจที่ดี ที่จะฉุดพลังในตัวเราให้ลุกขึ้นมาทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ ก็คือ 1. ต้องมีความเชื่อมั่นในงานที่ทำ และ 2. ต้องมีความละอายในการทำชั่ว และ 3. ต้องมีความยับยั้งชั่งใจในการทำชั่ว หมั่นสร้างแต่ความดีในงานที่ทำ 4. มีความขยันหมั่นเพียร และ 5. หมั่นฝึกฝนสติปัญญาด้วยการทดลองและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในงานที่ทำอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็แก้ไขได้แล้วค่ะ